หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้า หรือมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว แต่ทำการตลาดยังไงยังไงยอดขายก็ไม่โตสักที อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยัง present แต่สิ่งเดิมๆ ไม่ว่าลูกค้าจะเปิดไปเพจไหนเพจไหนมันก็เหมือนเหมือนกันหมด เพราะคุณไม่สามารถสร้างเอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ของคุณได้ หรือไม่สามารถ present ด้วยวิธีที่แตกต่าง แม้กระทั่งคนที่ใฝ่ฝันอยากจะมีธุรกิจเสื้อผ้า แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงในการหาสไตล์แบรนด์ character ของตัวเองมาค่ะ ในคอร์สนี้นะคะ ชื่อคอร์สเทคนิค Photoshop สุดปัง เสริมพลังแบรนด์เสื้อผ้า จะช่วยให้คุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งยังไม่มีแบรนด์แต่กำลังอยากจะสร้างแบรนด์ มาทำให้คุณสามารถ present เสื้อผ้าของคุณให้มีเอกลักษณ์ด้วยงานกราฟิกค่ะ เพราะว่าคอร์สนี้จะเป็นการรวบรวมผสานระหว่างคอร์สเรียนแฟชั่น ผนวกกับคอร์สการสร้างงานกราฟิกที่เอ็มคัดมาสำหรับงานเสื้อผ้าและงานผ้าโดยเฉพาะทำให้คุณไม่หลงประเด็นนะคะ เพราะว่าคำว่า Photoshop เนี่ยกว้างมากๆ ถ้าเป็น basic design ทั่วไป คุณสามารถไปหาเรียนได้ตาม YouTube หรือแม้กระทั่งในหนังสือนะคะ แต่ในคอร์สนี้เอ็มได้คัดเลือกบทเรียนมาจากประสบการณ์จริงที่เอ็มได้ทำงานกราฟิกด้วยตัวเองมาทั้งหมดค่ะ โดยคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ เอ็มจะพาสร้าง Mood and Tone ใน Photoshop เพื่อวิเคราะห์แบรนด์ character แล้วก็แบรนด์ ดี เอ็น เอ ของคุณ เพื่อทำให้คุณสามารถสร้างสไตล์ที่ใช่ และเป็น character ที่คุณสามารถทำให้เสื้อผ้าของคุณมีเอกลักษณ์ และคุณก็สามารถใส่มาได้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ และสำหรับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าอยู่แล้ว หรือเป็นเจ้าของธุรกิจแฟชั่นอื่นๆ ก็สามารถประยุกต์ใช้คอร์สนี้ในการ present ทำเป็นคอนเทนต์ที่มีเอกลักษณ์และแตกต่าง เมื่อลูกค้าเปิดเจอมารู้สึกว่าเพจคุณมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเรียนคอร์ส Photoshop เพื่อการสร้างแบรนด์เสื้อผ้าเนี่ย มันสามารถเรียนรู้ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วไหม คุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้จะมีสอง step ก็คือการ Workshop แบบเจอตัวค่ะ ทั้งหมด สอง วันเต็ม ซึ่งจะได้ใกล้ชิดกับเอ็มและเอ็มจะพา train วิเคราะห์เป็นผู้ปรึกษาของคุณได้อย่างดีเลย และต่อจากนั้นก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ทั้งหมด ห้า วัน ซึ่งสามารถเรียนได้ตลอดชีพนะคะ ไม่มีวันหมดอายุ มาเปิดซ้ำดูตอนไหนก็ได้ค่ะ และในทุกๆวันนะคะ ก็จะมี Workshop สำหรับคนที่ยังไม่มีแบรนด์ สามารถเริ่มต้นสร้างแบรนด์ได้ทันทีในคอร์สนี้ และสามารถ consult กับเอ็มได้ตลอดระยะเวลาการสร้างแบรนด์ค่ะ ลักษณะของคอร์สนี้นะคะ จะเป็น coaching group ค่ะ เราจะรับสมัครแค่เพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น เพื่อการดูแลที่ทั่วถึงนะคะ แล้วถ้าคุณกังวลว่า โอ๊ย พี่เป็นคนใช้งานคอมไม่เก่ง หรือไม่ถนัดในการใช้โปรแกรมนะคะ คุณไม่ต้องกังวล เพราะว่าในคอร์สนี้เราจะแบ่งผู้เรียนออกเป็น สาม กลุ่มค่ะ ระดับ beginning ระระดับที่มีพื้นฐานมาก่อนอยู่แล้ว และระดับเลเวลสูงนะคะ เราจะไปพร้อมๆกันแบบถูกทิศทางและไม่หลงทางค่ะ ยังไงนะคะก็ฝากคอร์สเทคนิค Photoshop สุดปัง เสริมพลังแบรนด์เสื้อผ้าด้วยค่ะ เราจะเริ่มเรียนในวันที่ สิบ ตุลาคมนะคะ รายละเอียดดูที่ใต้โพสต์เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาก่อนหรืออยากจะแชร์ความคิดไอเดียดีๆในการทำธุรกิจเสื้อผ้า สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สเรียนนะคะ บ๊ายบาย